นมัสการจ้าปู่
สาธุสาธุ
โอ้ยมื้อเช้าอันข้ายากปู่เพิ่งกลับมาแม่จ้า ไปอัดกันแท่หน้ากันแท่หน้าขาด
อืม
ปู่สิไปไสก่อนจ้าปู่
ไป ว่าที่ไปกัน บ้าน
ไปบ้าน
เพื่อไอ้ นั่นมันว่า
เสี่ยเล้งบ่ปู่
เรื่องบ้านขอนแก่นจัก นั่นไง เขา มาเที่ยวรถมาหับ
โอ้ปู่สิไปเอาเลขนำเสี่ยเล้งให้ได้แม่นบ่ปู่
โอ้ย วางสั่งแล้วมัน
โอ้ยแตกสามตัวเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ วันนี้ไม่ได้แล้วปู่เด้อ ปู่สิเฮ็ดหยังหยังปู่ลองบอกสู่ FC เฮาฟังเลยเด้อปู่
ว่า
จ้ะ
เดี๋ยวให้ ลูกชายเขาว่าเตียนเอารถมาหับว่าสั่น
โอ้ที่ปู่สิไปมื้อใดจ้ะ
จับบอกมือว่าท่านได้
โอ้แต่ว่าสิไปเอาตัวเลขมาให้ได้ ปู่ว่าปู่สิเฮ็ดอีหยังก่อปู่ถ้ามี FC อยากร่วมบุญนำว่า ปู่ว่าสิเฮ็ดหยังก่อจ้า
ว่าเตียน มี ป้าป้าน้อย
โอ้ปู่สิเฮ็ดผ้าป่าน้อย
เออ
ผู้ใดที่ถูกเลขนำปู่ลึกลับหรือว่าเสี่ยใหญ่หมื่นล้านเนาะปู่เนาะ
เออ
อยากร่วมบุญกะติดต่อหาปู่ได้เดี๋ยวเจบุญจะ
ไอ้ไอ้
เอาเบอร์โทรศัพท์ปู่ให้เนาะ
ส่งอัน บัญชีไปให้อันใจบุญละ
จ้าเห็นอยู่ปู่อยู่ในไลน์เนาะปู่เนาะแต่ว่ามันขึ้นบ่ได้มันผิดกฎตัวปู่
เจ้
จ้าแต่ว่าเดี๋ยวผู้ใดที่โทรมาถามก็สิบอกเลขบัญชีเลยจ้าปู่
เออ ยังบอกเลขบัญชีเพิ่น
จ้า ปู่สิเฮ็ดผ้าป่าเนาะผ้าป่าไปหาเสี่ยเล้งหมื่นล้านนี่บ่ปู่
แม่นเพราะ เอาไปแลก <laughs> แลก้
โอ
แลก
เอาไปแลกตัวเลขมาสุดยอดให้วิ่ง9เม็ดเดียวแล้วก็3ตัวคือ503แล้วก็505เนาะปู่เนาะ
อืม
วันนี้จังได๋เก่า3ตัวมาฝากมาตอน FC คือเก่าเด้อปู่
มันก็เรียกว่าหลายตูเด้เลย
แม่น เลข3ตัว2หาง เลข2ตัวอีก3หางปู่แล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวอีก
ก็เท่านั้นแล้ว
จ้าอู้สุดยอดอีหลี
มัน คันแม่นเงินหลายนี่ วิ่งนำเล่าเนี่ย
เนาะถ้าวิ่งเอาแต่ละตัวแต่ว่าเฮาบัดเงินบ่หลายเฮาอยากมักจับคู่มากกว่าเนาะบางนึงมันก็บ่จับคู่ให้เฮาเนาะปู่แต่ว่าก็สุดยอดแล้วล่ะให้เลขวิ่งตัวเดียวนี่ก็สุดยอดแล้ว
จับคู่มันก็ได้หลายกว่า วิ่งเนาะ
แม่นปู่
เขาเจ้ามันเงินหลายเขาเจ้าก็วิ่ง
อันนี้วิ่งต้องเป็นหลายเนาะปู่ว่าวิ่งเป็นหมื่นสองหมื่นจังซี่เฮามาซื้อจับคู่หมื่นสองหมื่นก็ได้หลายอยู่นะปู่เนาะ
เฮาก็ อาศัยจับคู่น่ะมันจัง ได้
นี่เลขเสี่ยใหญ่เฮาเมื่อกี้นี่เบิ่งแหน่โค้งสุดท้ายนี่แห้งไห้จังซี่เนาะปู่305ดิตัวบ่วงตัวนั่นนี่อีกนึงแล้วก็สองตัวก็ให้20 40เห็นไหม
อืม
เบิ่งแน่แล้วก็ วิ่งเก้าเม็ดเดียวโอ้ยสุดยอดแตกระเบิดเถิดเทิงค่ะสามตัวเนาะค่ะ สามตัวเลย นั่งอยู่หน้าบ้านที่มีเสียงไก่แน่จังหน่อยเด้อเนี่ยปู่
อันนี้ส่วน
ไล่ไปก่อน
ต้องสนใจตรงนี้
จ้าปู่ วันนี้ของปู่ที่ให้ต้องงวดก็คือสามตัวเม็ดเดียวไปก่อนเนาะปู่เนาะไม่รู้ว่ามีสองตัวให้อยู่บ่มื้อนี้
แม่น เอาสองตัว มีอยู่
นั่นสองตัวมีอยู่ว่าซั่นเมื่อนั้นปู่ให้301ก่อนเพื่อนเลยเม็ดเดียว
อันนี้ไปย่านนั้นไปสม เอา ก้อนนี่ก้อน
ย่านไปตรง ปู่เจ้าน้อยถ้าหวยซองละแสนเพิ่นปล่อยมาไปตรงเพิ่นสิว่าเฮากอบเพิ่นได้ปู่
แม่น ไอ้ เจ้าอัน เลขสามตัว ผู้ก็เฮ็ดเบิ่งมันได้อยู่เด้ล่ะ
301มันว่าจ้าปู่ตัวเก่าบ่
บ่ว่าเลขไอ้สามตัวมันคนละสูตรเด้
ไม่ตัวใดอีกบ่นี่ปู่งวดมื้อนี้
ไอ้ เลขสามตัวนั่นมันได้700
700
แม่น
เฮาก็เขียนใส่ไว้รถแล้ว700เนาะ
เออ700กับมัน สองตัวนั่น92 93
92 93
เท่านั้นล่ะ แม่นเท่านั้น
เดี๋ยวเด้อปู่เดี๋ยวหนูเขียนใหม่ก่อน301เอาไว้คือเก่าบ่นี่ปู่
เอาไว้คือเขา กินบ่ได้
กินบ่ได้เนาะปู่เนาะ เอาก็สั่นก็สิเขียนใส่หน้าเดียวกันเลยสั่น
แม่น ได้หน่อยเดียวก็ได้
มี700แล้วก็ ตัวใดก็ปู่
93 92เท่านั้น
โอ้ย92ย่านบ่พลาดอยู่เด้องวดนี้งวดนึงหนูหนักแฮงว่ามัน30แล้วโลด
แม่เรา
วันนี้ปล่อยสองตัวไปเลยเมื่อวานปล่อยสามตัวแล้วนะปูเนาะ วิ่งหยังปูถ้าเป็นวิ่งปู
ไม่ บ่มัก
ปูมาเลขวิ่งเนาะถ้าสันล่อเลขวิ่งน้ำเสียไงเพิ่นเนาะ
ต้องถามไปถามไป เสี่ยเล้งก่อน
จ้า อันนี้คือปูปล่อยปูใจดีปล่อยสองตัวเลยเดี๋ยวสิว่า ซ่าอีกเนาะปูเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นคันปล่อยซ่าเขาสิว่ากอบของเขาแน่
ว้ายบ่ว่าแล้วปูจังหน่อยสมมุติมาตรงกับหวยซองละแสนเพิ่นซองละ500,000เพิ่นนี่เพิ่นว่าเฮาโลดแล้ว
ว่าได้แล้ว
แม่น
เขาต้องเรียนมา ก้อนเขาเลย
นี่ปูนี่ให้ตั้งแต่ตองวดเลยอีหลีนี่เนาะนี่ปูให้มามื้อนี้ก็มีอันนั้นปูให้ตองวดเพราะว่าเนี่ยสัมผัสกันก็คือ301เนาะปูเนาะ
แม่น
บัดนี้อีกครั้งนึงปูเพิ่มมาเป็น700
92กับ93
จ้าบัดนี้โอ้ยรถกระไร วันนี้สองโตปูให้ที่92และ93นะปูเนาะ
แม่น
โอ้ยสุดยอดมากเลยปู
เดี๋ยวบัดนี้จัง ถ้า โค้งสุดท้ายอู้นมือเลขออก
คือมือเลขออกนี่อีกเที่ยนึงนะปูฟันธงเลยนะปูเนาะ
แม่น
อันนี้คือต่องวดไปก่อนเอาไปเรียกน้ำย่อยเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งก่อนนะปู
ไอ้ซุมนี้ ออกก้อนๆเขายัง มันไปทับของพื้นนะ
แมนแมนปูอีหลีเฮาปล่อยเร็วเท่าใดแห่งดีปูแต่ว่าเฮาก็ย้ำพยายามย้ำดูๆเนาะปูเนาะ
แม่น
เอาบัดนี้ ผู้ใดที่อยากร่วมผ้าป่ากับปูเดี๋ยวเจบุญจะขึ้นเบอร์โทรหรือว่าถ้าอยากได้เลขบัญชีปูก็โทรมาสอบถามนะคะปูเนาะ โทรถามปูหรือว่าโทรถามหนูก็ได้แล้วก็ บอกแจ้งรายชื่อมาเดี๋ยวจะได้จดชื่อไว้ให้ปูนำหาปูเอาไปสวดเสริมดวงเสริมหยังให้นำแม่นบ่ปู
แม่น
จ้าเพื่อที่ จะเอาไปเฮ็ดหม่องน้ำเสี่ยเล้งผู้ใดอยากร่วมบุญกับเสี่ยเล้งเนาะค่ะแล้วก็เราจะได้เลขวิ่งแม่นๆมาเนาะปูเนาะ
แม่นปูมักวิ่ง
โอ้ ย
เมียนั่น มันสิบ่พลาดแหละ
บ่พลาดจักเที่ยแม่นหลุดกับ เข้าตัวบ่หลุดนะให้คือจังว่านี่เพิ่นมั่นใจเก่าเพิ่นฟันตัวเดียวแล้วทุกเที่ยเพิ่นยังสิมีตัวรองเนาะปูเนาะ
แม่น
งวดนี้มั่นใจแห้งฟันตัวเดียวไปเลยว่าซั่น
งวดนี้นี่ บ่ได้สนกับตัวอื่นเลยเอาเก้าอย่างเดียว
ไม่สนเลยเนาะปู เอาเดี๋ยวใจบุญเจียนี่ให้เด้อปูเด้อที่นี่กะปูไม่ยังฝากตอนคุณพ่อคุณแม่ FC อีกว่าจ้า
บ่มีหรอกมีแต่อันนั่นล่ะ ครับเป็น พอได้เป็น แลกกันนั่นน้ำเสี่ยเล้ง
เนาะผู้ใดที่อยากร่วมผ้าป่ากับปู่ก็โทรเลยนะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ เอาบานี่ปู่ให้พ่อ FC ได้ก็ได้นะจ้าปู่
ไอ้สุกๆมันหมานสุกสุกคน งวดหน้า ถึงไปเลย
เฮงเฮงปังปังคือเก่าเนาะปู่เนาะ
แม่น
จ้าปู่ที่นี่หนูรบกวนปู่แค่นี้เนาะปู่เนาะขอบคุณปู่หลายๆจ้าปู่
จ้าจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ